กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานกรรมาธิการ และอนุกรรมาธิการ บริหารจัดการน้ำทั้งระบบ และบูสองหรือบูรณาการน้ำ ที่รับผิดชอบในคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีท่านประธานที่เคารพครับ ประเด็นดังกล่าวที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ได้ให้ข้อเสนอแนะว่าขอให้ชะลอการศึกษาดูงานโครงการลุ่มแม่น้ำโขง เลยชีมูลป่าสัก โครงการดังกล่าวนั้นได้มีผู้ศึกษา เรื่องนี้มา ก่อนหลายปี เนื่องจากโครงการนี้ได้ศึกษามาเรียบร้อยแล้ว และปรากฏว่าการศึกษานั้นไม่ได้มาใช้เป็นประโยชน์เกิน5 ปี จึงตกไปครับ ในขณะเดียวกันนั้นท่านประธาน ที่เคารพครับท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่า โครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลป่าสักนั้นเนี่ย สภาแห่งนี้ ได้อนุมัติเห็นชอบให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ผมในฐานะที่เป็นรองประธานกรรมาธิการและรับผิดชอบโครงการในการศึกษานี้ คณะกรรมาธิการได้ศึกษาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และท่านประธานก็กรุณาได้บรรจุในวาระที่ 8.4 เพื่อพิจารณา ในการสมัยประชุมนี้ ผมต้องกราบเรียนว่า ในการศึกษา ในทางวิชาการนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ศึกษาและจะเริ่มเมื่อไหร่ครับท่านประธานครับ ดังนั้น ผมในนามในฐานะหลายฐานะ ก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าโครงการดังกล่าวนั้นที่ต้องศึกษามีความจำเป็นจริงๆครับ ถ้าเราไม่ศึกษาปีนี้ และปีหน้าจะศึกษาใหม่ และเมื่อไหร่พี่น้องชาว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด และภาคกลางอีก 16 จังหวัดจะได้ใช้น้ำเมื่อไหร่จะได้ดำเนินการก่อสร้างเมื่อไหร่ ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิก ทรงเกียรติที่ได้กรุณาท้วงติง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น เราต้องมองเห็นว่าประเทศชาติ เป็นหลักประชาชนทั้งประเทศเดือดร้อนเรื่องภัยแล้ง เรื่องปัญหาน้ำ ที่ผมกราบเรียนท่านประธานหลายครั้งแล้วว่าน้ำคือชีวิต พี่น้องประชาชน
ท่านบริษัทนะฮะผมขอ
สัตว์ นะครับ
รบกวนนิดเดียวครับ
ครับ
ท่านสวมหน้ากากนะครับ
ครับผมมาตรา37ครับ
ครับสวมหน้ากากครับ
คือเขาบอกตัวนี้เป็นสวมไม่ใช่ฮะ ได้ครับ
ท่านสวมหน้ากากนะครับครับขออภัยด้วยครับครับ
ผมนึกเขายกเว้นนะท่านประธาน
อ๋อ ขออภัยครับก็ท่านอยู่ในตู้อยู่แล้วครับเชิญครับ
คือปกติผมใส่หน้ากากอยู่ข้างล่างตลอดนะ
ครับผมครับ
วันนี้ขออนุญาตสักครั้งครับจะปิดประชุมนะครับ
ครับได้ครับขออภัยด้วยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมกราบเรียนด้วยความเคารพทุกท่านเลยครับว่า งบประมาณโครงการดังกล่าวนั้นตั้งไว้ประมาณ125ล้าน นะครับ125ล้านถามมากไหม ไม่มากเลยครับ และคณะกรรมการ อนุก็ได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้ว และ ก็ตั้งส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่ ก็ได้มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิด และที่ประชุม คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ก็เห็นชอบแล้วครับท่านประธานครับ แต่ก็ขอบคุณด้วยความห่วงใยเรื่องเงิน25ล้านครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ส่วนราชการ ชลประทานมีหน้าที่จะไปศึกษาต่อ ด้วยความเคารพยิ่งครับถ้าโครงการนี้สำเร็จ และได้ศึกษาแล้วนั้น ผมเชื่อเลยครับว่า โครงการผันน้ำ โขง เลยชีมูลป่าสัก ที่รอคอยมาหลายสิบปีครับ ผมทราบดีครับ ผมเคยทำงานอยู่การพลังงานแห่งชาติ และเคยศึกษาโครงการลุ่มแม่น้ำโขงตั้งแต่เขื่อนน้ำงึม และเขื่อนชัยบุรีเนี่ยผมไปศึกษามาก่อนล่วงหน้าที่จะมาเป็นผู้แทนสมัยนี้ และข้อมูลทั้งหมดนั้นก็นำเสนอท่านประธานไปเรียบร้อยแล้วครับท่านประธานครับ
ครับผม
ดังนั้นด้วยความเคารพ ก็ ชี้แจงให้ท่านสมาชิกได้สบายใจว่าโครงการดังกล่าวนั้น ถ้าไม่ดำเนินการ วันนี้ และจะให้ไปศึกษาปีหน้า และจะเมื่อไหร่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ก็จะอดน้ำตายไปก่อน ดังนั้นผมขอยืนยันอีกครั้งว่าโครงการดังกล่าวนั้นเกิดผลประโยชน์ กับประเทศชาติและประชาชน ในอนาคตข้างหน้ากราบขอบคุณท่านประธานอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณนะครับ กรรมาธิการ